15 เรื่องราวของโรเบิร์ต สายควันที่หลายคนไม่เคยรู้ กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย จากเด็กสลัมไม่ได้เรียนหนังสือ ทำงานเป็นกระเป๋ารถสองแถว พาชีวิตตัวเองสู่โรงลิเก ก่อนก้าวขึ้นไปเป็นตลกคาเฟ่ จนกระทั่งติดยาเสพติดขั้นรุนแรง แทบเอาชีวิตไม่รอด วันนี้เรารวบรวม 15 เรื่องราว ชวนรักทั้งชีวิตที่ผ่านเรื่องราวของตลกที่จะกลายเป็นตำนานที่คนจะรักและจดจำไปอีกนาน 1. โรเบิร์ต สายควัน หรือโรเบิร์ต ดอกมะดัน มีชื่อจริงว่าไพฑูรย์ พุ่มรัตน์ เป็นนักแสดงตลกชาวไทย เชื้อสายอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2508 เขาเกิดในชุมชนแออัดย่านบางเขน มีพ่อเป็นชาวอเมริกันผิวดำ และแม่เป็นชาวไทยจากจังหวัดอ่างทอง ที่อาศัยอยู่ในสลัมคลองเตย ต่อมาพ่อและแม่ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่อเมริกา ทิ้งให้เขาและน้องสาวอีกหนึ่งคน ต้องอาศัยอยู่กับยายที่ประกอบอาชีพหมอนวดแผนไทย เขาและน้องสาวจึงต้องทำหน้าที่หาลูกค้าให้กับยายตามห้องเช่าต่างๆ ในวัยเด็กไพฑูรย์ไม่ได้เรียนหนังสือ และติดเหล้าอบายมุขต่างๆตั้งแต่วัยเด็ก 2. พ.ศ. 2520 ไพฑูรย์ในวัย 12 ปี เริ่มต้นประกอบอาชีพอย่างจริงจัง ด้วยการเป็นกระเป๋ารถสองแถวสายสะพานใหม่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จนทำให้สนิทกับวันชาติ พึ่งฉ่ำ หรือหนูคลองเตย ดาวตลกระดับตำนานผู้ล่วงลับ โรเบิร์ตเคยเล่าว่าช่วงดังๆ มันให้รถฮอนด้าพีรูทผมฟรีๆเลย 20 ปีก่อนใครขับพีรูทไม่ธรรมดานะ 3. โรเบิร์ต เริ่มต้นอาชีพในวงการเนื่องจากน้าสาวซึ่งมีสามีเป็นเจ้าของโรงลิเก คือ บุญชูแสงเพชร โดยทำหน้าที่เล่นเครื่องดนตรีอย่างระนาดและกลอง ได้ชักชวนให้เขามาเป็นมือระนาดและมือกลองในคณะลิเกของบุญชู ต่อมาได้เลื่อนขึ้นเป็นตัวโจ๊กประจำคณะ นอกจากเป็นตัวโจ๊กแล้วก็ได้นางเอกลิเกเป็นเมียด้วย สมัยนั้นนางเอกลิเกมักจะเสร็จตัวโจ๊ก เหมือนพี่โน้ตเชิญยิ้ม ก็ได้เมียเป็นนางเอกลิเก เขากล่าว 4. จากนั้นได้มีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการตลกอย่างเต็มตัว เมื่อโจ้สายัณห์ดอกมะดัน รุ่นพี่ในวงการลิเก ซึ่งตอนนั้นได้ไปอยู่ในคณะของดีดอกมะดัน ได้ชักชวนให้เขาไปอยู่กับคณะมันจะฮาของชาฉิงฉับ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อคณะเป็นบิ๊กแชมป์ เนื่องจากคณะในตัวตลกไม่พอ 5. ต่อมาโรเบิร์ต สายควันได้ย้ายมาอยู่กับดีดอกมะดันในตำแหน่งตัวปู จนเริ่มมีชื่อเสียงและเงินทอง แต่เพราะถูกชักชวนจากเพื่อนที่ติดยาเสพติดทำให้เขาติดยาเสพติดจนเคยถูกจับเข้าคุก ทำให้อนาคตในวงการบันเทิงของเขาแทบจะจบสิ้น โรเบิร์ตตัดสินใจเลิกยาอย่างเด็ดขาด ประกอบกับได้รับโอกาสจากชัชชัย จำเนียรกุล หรือบอลเชิญยิ้ม ให้กลับเข้าสู่วงการตลกด้วยการให้เข้าร่วมคณะตลกของเขา จนกลับมามีงานและมีชื่อเสียงอีกครั้ง 6. จุดเด่นของเราเป็นตัวดิ้น ชอบเล่นมุกเกี่ยวกับวัยรุ่น เพลง เต้นเลียนแบบศิลปินดังๆในยุคนั้น อย่างติ๊กชีโร่ เพลงไหนดังก็เอามาก๊อปปี้เล่นในรูปแบบตลก เล่นไปเล่นมา อาจารย์ดีชอบ วันไหนนักแสดงไม่พอ เขาก็ให้เราไปร่วมแจม แจมได้อยู่2 ครั้ง แกเลยชวนไปอยู่ด้วยกัน 7. อาจารย์ดีเป็นคนตั้งชื่อโรเบิร์ตให้กับเราด้วย วันนั้นบนเวทีเราแต่งชุดไทยราชปะแตน เดินถือระนาดออกมา ตามมุกจะต้องเล่นเพลงสตริงสากล แกเลยเรียกผมว่าขอเชิญหลวงโรเบิร์ตมาตีระนาดโชว์อะไรประมาณนั้น เลยใช้ชื่อโรเบิร์ตมาตลอด 8. โรเบิร์ต สายควันเมื่อมีเงินทองขึ้นมาก็ไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่ติดหรูเพราะตัวเองพื้นฐานมาจากสลัม กินง่ายอยู่ง่าย แต่เพราะมีเพื่อนที่เคยดูดกัญชาด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก จึงทำให้ดูดหนักมาก ไม่ค่อยสุงสิงกับตลกด้วยกัน พอเงินหมดก็เคยมีไปขอเงินเพื่อนตลกด้วยกัน ขอเสร็จก็กลับเลย ซึ่งเรื่องนี้ดีดอกมะดันเคยแจ้งตำรวจจับ เขาเห็นว่าถ้าปล่อยเราไว้ต่อไป ตายเอาแน่ จับไปอยู่ในข้างใน 3 วันบ้าง 5 วันบ้าง ขังเอาไว้แล้วแต่อารมณ์ 9. เวลา 4 ปีที่จมปลักกับอบายมุขจนร่างกายโทรมหนัก รู้สึกไม่ไหว เริ่มคิดได้ อายลูก แต่มันเลิกด้วยตัวเองไม่ได้ ตัดสินใจเข้ารับการบำบัดที่ค่ายธนรัตน์ ศูนย์การทหารราบ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งในวันนั้นเองเขาไม่มีเงินเลย จนได้เจอแท็กซี่คันหนึ่ง แต่แท็กซี่คันนั้นจำเขาได้ว่าเราเป็นตลก บอกอ้าวเฮ้ยพี่ ผมชอบพี่นะ แต่ทำไมสภาพพี่แย่ขนาดนี้ เราก็เล่าให้ฟัง และบอกว่ากำลังจะไปเลิกยา แต่พี่ไม่มีเงิน ต้องไปเก็บปลายทางเอากับน้องสาวที่หัวหิน รับรองว่าถ้าพาพี่ไปพี่ไม่โกงหรอก แต่ถ้าไม่พาไปพี่ตายแน่ๆ แท็กซี่หนุ่มใจดีไปส่งถึงที่แถมยังปฏิเสธค่าโดยสาร และคิดเพียงค่าน้ำมันเท่านั้น 9. หลังใช้เวลาบำบัดรักษาตัวภายใต้การดูแลจากแพทย์เป็นเวลา 3 เดือน หนุ่มลูกครึ่งไทยอเมริกันรายนี้หย่าขาดจากยาเสพติดได้สำเร็จ และตัดสินใจกลับมาเมืองหลวง ขอดีดอกมะดันกลับเข้าสู่วงการตลกอีกครั้ง โรเบิร์ตเล่าว่าชีวิตมีความสุขมาก ได้รับโอกาสดีๆมากมาย ถึงขนาดเป็นพิธีกรรายการเวทีไทยสัญจร ร่วมงานกับเป้าสายัณห์ สัญญา แอ๊วยอดรักสลักใจ แจ็คธนพล สุนารีราชสีมา สำหรับคณะตลกได้ย้ายไปอยู่กับหนูคลองเตย ก่อนจะออกมาตั้งคณะเพชรกล้า ร่วมกับหน่อยเชิญยิ้ม กระรอกเชิญยิ้ม ชีวิตการทำงานถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงบั้นปลายของคาเฟ่ แต่ก็นับว่ายังเป็นชีวิตที่ดีมาก 10 เขาเริ่มกลับมาติดเหล้าจนร่างกายแย่ ถึงขนาดต้องพกถังออกซิเจนไว้ที่บ้าน คุณหมอบอกว่าภายในคุณพังหมดแล้ว จากยามาเหล้ารับไม่ไหวอีกแล้ว ทั้งตับทั้งไต ปอดใช้งานมาหนัก และฮึดสู้จนมีชีวิตรอดมาอีกครั้ง 11 เขาได้รับโอกาสกลับเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงสายตลกอีกครั้ง เมื่อบอลเชิญยิ้มชักชวนมาทำบริษัทฮาไม่จำกัด ซึ่งมีผู้ติดตามและดูย้อนหลังในแต่ละคลิปจำนวนหลายแสนหลายล้านครั้ง เขาเล่าว่าโปรดิวเซอร์เขามีเพียงเส้นเรื่องมาให้ แล้วทุกอย่างให้ใส่กันสดๆไปเลย ปล่อยให้พวกเราเล่นกันไปเรื่อย เหมือนนั่งคุยหยอกกันเอง ซึ่งแบบนี้คนดูเดาทางไม่ได้ มันสนุก 12 โรเบิร์ตเป็นคนที่ทำการบ้านพัฒนาตัวเองเสมอ เขาเล่าว่าไม่ใช่เอามุกเมื่อ 20 ปีก่อนมาเล่น มันเหมือนย่ำอยู่กับที่ อย่างผม ผมพยายามทำการ หาเรื่องมาเล่นกับคนยุคนี้ เรื่องที่สอดคล้องและมีความเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่ ติดตามดูข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น และกำลังได้รับความนิยมในสังคม เล่นตามเหตุการณ์ เล่นให้เกี่ยว และมีความเชื่อมโยงกับผู้ชม 13 เขายังได้รับโอกาสจากถั่วแระเชิญยิ้ม ให้ไปร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความผิดพลาด และผลกระทบที่ได้รับจากยาเสพติดในอดีตให้กับเยาวชนรับฟังตามสถานศึกษาต่างๆด้วย 14 ด้านครอบครัว แจ๋ว ภรรยาโรเบิร์ต สายควัน เป็นคนที่โรเบิร์ตรักมาก ถึงยามจากไปก็สั่งเสียฝากฝังภรรยากับเพื่อนที่รัก โดยทั้งคู่สู้ชีวิตกันมาตั้งแต่โรเบิร์ตยังไม่มีอะไร จนถึงวันที่ประสบความสำเร็จ โดยตกลงปรงใจตอนปี 50 เจอครั้งแรกก็อยากลองของแปลก แต่ก็เคยเห็นเขาอยู่แล้วที่ร้าน ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเขาเป็นคนสุภาพนะ แต่เราเจอเขาอยู่ในสภาพเมาปลิ้นทุกวัน มันสุภาพตรงไหน นอนฉี่แฉะอยู่ใต้โต๊ะเหมือนผ้าขี้ริ้วกองอยู่ ช่วงที่เรามีปัญหาเขาก็ให้คำปรึกษาเราได้ พูดดีจิตใจดีชอบทำบุญ ก็เริ่มเห็น ถึงเขาจะขี้เมาก็มองข้ามไป แรกๆผู้ใหญ่ก็ถามว่าจะไปกันได้หรอ มันไม่มีตังค์สักบาท ต่างคนต่างดูแลกัน น่าจะอยู่ด้วยกันได้ เห็นก็สงสารเขาจนผ่านเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ ทั้งทำงานหาเงินมาให้ เพราะกลัวเขาลงแดง ทั้งฉี่ทั้งขี้รดที่นอน พี่แจ๋วก็อดทนดูแลมา จนวันหนึ่งเขาตัดสินใจเลิกไปไหว้พระอยู่ที่นั่น 3 วัน คิดว่าน่าจะเลิกขาดได้ ก็บอกว่าหลวงปู่ช่วยลูกด้วยนะ จะเลิกแล้ว ขอให้ทำให้ได้ แต่มันก็ไม่มีอาการอยากนะ ก็เลิกได้เลย นี่ก็ไม่อยากจะเชื่อนะ ว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้ 15 คุณแจ๋วบอกว่าโรเบิร์ตเปลี่ยนไปตั้งแต่บอลเชิญยิ้มชวนมาทำงานด้วย วันที่ซื้อบ้านหลังแรกเป็นทาวน์โฮม เก็บเล็กผสมน้อยกันมา เพราะมีบ้านหลังแรกดีใจมาก นอนไม่หลับ ตื่นเต้นมาก พอเข้ามาอยู่บ้านวันแรก เขาก็ยืนดูดบุหรี่มองบ้านอย่างมีความสุข พอมีรายได้เข้ามาก็เริ่มคิดขยับขยายอยู่บ้านเดี่ยว เขาเปลี่ยนไปเยอะมาก มีช่วงหนึ่งป่วยเป็นลำไส้อักเสบ แต่เวลาเข้าห้องน้ำจะถ่ายออกมาเป็นเลือด ก็คิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งแน่ๆ แต่ตรวจแล้วไม่เจอ เขาก็มานอนอยู่โรงพยาบาลดูแลเราตลอด ก็รู้สึกว่าไม่ได้เลือกคนผิด เขาก็ดูแลเราเสมอต้นเสมอปลาย เรื่องราวของพี่โรเบิร์ตนั้นเป็นคติสอนใจคนได้มากมายนัก แล้ววันนี้หลังจากที่พี่จากไป พี่ก็จะกลายเป็นตำนานตลกที่สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนได้มากมาย พี่จากไปพร้อมความสำเร็จในชีวิต เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงโทษของสิ่งไม่ดี เป็นประสบการณ์ที่ย่ำแย่ส่งผลต่อสุขภาพ พอเลิกมาได้ ห่างไกลจากอบายมุขชีวิตก็ประสบความสำเร็จได้และมีความสุขได้ไม่ยาก วันนี้พี่เป็นที่รักของคนเยอะมากจริงๆ หลับให้สบาย โรเบิร์ต สายควัน